ละครปอบผีฟ้าเมื่อ ยี่สิบสี่ ปีที่แล้วของนุ่นวรนุชกลับมาฮือฮาอีกครั้ง ยกให้เป็นหนึ่งนางเอกในใจคนไทยตลอดระยะเวลาช่วงที่อยู่ในวงการ หรือจะเรียกว่าตลอดกาลเลยก็ได้สำหรับนุ่นวรนุช ณ ตอนนี้ก็ผันตัวเป็นนักแสดงอิสระเต็มตัวแล้ว นานๆทีจะได้เห็นละครที่เธอแสดง แต่ต้องบอกเลยล่ะค่ะว่าถึงงานละครปังทุกเรื่อง สำหรับละครเรื่องแรกของสาวนุ่นนั่นคือละครเรื่องปอบผีฟ้า ออกอากาศทางช่องเจ็ดเมื่อปี สองพันห้าร้อยสี่สิบ และนอกจากสาวนุ่นจะเป็นนักแสดงนำแล้ว ยังมีนักแสดงหลักอีกมากมาย ไม่ว่าจะเป็นนุติเหมโยธิน สุภาพร คำนวณศิลป์ อนันต์บุญนาค หยาดทิพย์ ราชปาล นั่นเองค่ะ